สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่บิจ๋าพามากินแกงปลาเด้อ แกงปลาใส่อันเห็ด แกงปลาใส่เห็ด แซ่บเด้อพี่น้อง ซื้อปลากระโฮก ซื้อหึงแล้วก็เริ่มมันเหลือมาแกง ซื้อเห็ดมาแกงใส่ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คู่สู่คู่คนเด้อ แกงใส่หมากบวบอ่อน แซ่บแซ่บ ใส่ผักติ้ว ใส่ส้มผักติ้วมื้อนี้นะ ข้าวก็เหนียวๆอ่อนๆ ได้กินข้าวใหม่เด้อ กินข้าวหน้าปัง ขาวขาวข้าวอ่อนนิ่ม ข้าวอ่อนหอม นึ่งแล้วสิหอมไปไกล มากินนำกันทุกผู้ทุกคนเด้อ แต่ยังอยู่แกงปลา บ่ได้กินหมดดอก เพื่อไผยังบ่ได้กินข้าวลำ มาแวะโลด มากินนำ กินนำกันมันหลายคนมันแซ่บเด้ มันแกงกินเนี่ยฮ้อนๆ สุกแล้วปรุงออกมาก็มากินโลด มันรอให้มันเย็น ถ้ามันเย็นมันบ่แซ่บ เห็ดกะดอกงามงาม ดอกบักใหญ่เห็ดนะ แต่ละดอก ลูกหลานอยู่ทางไกลก็มากินนำบ่ได้ ติดโควิด ย้านติดโควิด มาต้องกักโต มาหากันบ่ได้ก็บ่ต้องมาเด้อ อยู่ไกลกันไว้ซะก่อน ฮักกันแพงกันคือเก่าหั่นล่ะ ให้โควิดหยุดซะก่อน มาหากินข้าวแซ่บๆนำแม่บิจ๋าพาเพลิน มันอยู่ใกล้กันบ่ได้ เพิ่นบ่ให้อยู่ใกล้กัน เพิ่นให้อยู่เมาะๆแมะๆนำเฮือนไผเฮือนมัน บ่ได้ไปลิ้นไส อยู่แต่ในเฮือน แล้วจะกินกัน พุนลามันวิดโควิดก่อนจังมา แม่บิจ๋าพาเพลินสิมาแกงสู่กิน มันมีสุกยามดอกเฮ็ดก็ได้ ได้กินพุทเธอดอก เขาว่าก็มาขายคู่มืออยู่ มากินน้ำกันทุกคู่ทุกคนเด้อ กินกันเว้นระยะกันบ่ได้กินใกล้กันดอก แกงร้อนซ้อนกลาง กินไผกินมัน อยู่แบบ บ่ได้หายได้ยากกัน แต่ก็ต้องเว้นวรรค อันระยะกัน ไปตลาดก็ ยืนห่างๆกัน